สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาพ้อกันอีกเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเมื่อวานนี่ยุ่งยากหลายแนวทั้งฝนทั้งลมพี่น้องนะครับ อ่าพายุฤดูร้อนถล่มนะครับ บ้านน้อยค่อยหลักเกือบมันจมลงสา นะครับบ่ว่าจะเป็นผาดำแสลมมุ่ง คอกปุ๋ยคอกหยังปิวว่อนนะครับพวกคุพวกหยังลงสานะครับเมื่อวานได้ลงมุดเอาถังเอา ซ้ำกะละมังพี่น้องคนบิดลังงางเลย นะครับแต่ตัวที่บสะทกสะท้านฟ้าฝนก็คือตัวนี้นะครับพี่น้องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จากข้อถามที่หลายท่านถามว่าหลังจากมันเป็นแล้วตากแดดตลอดมันสิตายบ่สั่นซึ่งหลายท่านก็แสดงความคิดเห็นมาว่า ตายว่าสั่นเจอแดดคักๆจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตายเพราะว่าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ่แม่นสังเคราะห์แดดว่าซั่นเด้ แต่จากประสบการณ์ที่ขวัญใจชาวทุ่งใส่มานะครับพี่น้อง นะครับจุลินทรีย์กลุ่มนี้นะครับของขวัญใจชาวทุ่งบ่เคยเอาเข้าห่มจักเทื่อพี่น้อง นะครับตลอดเกือบสามเดือนนี่ยังอยู่นี่นะครับพี่น้องยังอยู่กลางแดดอยู่ บ่ตายนะครับพี่น้องบ่ตายแต่กลับจะเฮ็ดให้สีเข้มข้นขึ้นนะครับเฮ็ดให้สีเข้มขึ้นนะครับพี่น้องนะครับ นะครับ แต่ ผลเสียก็คือพวกฝาภาชนะต่างๆเนี่ยมันผุนะครับพี่น้องเนี่ยมันกรอบนะครับ แต่อันนี้บ่เป็นหยังนะครับเป็นพลาสติกเหนียวแต่ตัวที่ฝามันเนี่ยมันอยากแตก มันอยากกรอบเนื่องจากถูกแดดเผานะครับ ข้อเสียมีเท่านี้นะครับพี่น้องแต่ว่าหลายท่านบอกว่าเอาตากแดดคักๆมันตายนะครับ สำหรับประสบการณ์ของขวัญใจชาวทุ่งเราบ่เห็นมันตายพี่น้องนะครับ แต่มันแดงเข้มงามนะครับแดงคักขึ้นอย่างนี้นะครับพี่น้องคุณ นะครับนะครับอายุหลายเดือนเท่าได้ยิ่งแดงนะครับ ตัวนี้เกือบสามเดือนแล้วนะพี่น้องนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงชุดนี้เกือบสามเดือนแล้วนะครับพี่น้องก็ขวดเข้มขวดบ่เข้มนะครับ นะครับพี่น้อง นะครับบ่ตายนะครับ บางท่านบอกว่าเอาตากแดดคักๆมันตายจะได้หอบเขาห่มท่าน นะครับเขาเป็นจุลินทรีย์ที่ทนร้อนนะครับพี่น้อง ที่ทนความร้อนนะครับบ่ตายนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ แสงที่เขาใส่ในการสังเคราะห์นะครับจะต้องประกอบไปด้วยรังสี ยู วี ก็คือแสงที่มี รังสีอุลตราไวโอเลตนะครับพี่น้องอยู่ในโฮมมีบ่ก็มีอยู่นะครับพี่น้องแต่ความเข้มข้นบ่หลาย กลางแดดนะความเข้มข้นหลายนะครับจากการที่ประเทศประเทศญี่ปุ่นเขาผลิตจุลินทรีย์ตัวนี้ขึ้นมานะครับบ้านเขาเนี่ยหาแดดยากๆนะครับ การที่มันจะแดง ก็ค่อนข้างจะใช้เวลาอยู่เขาว่าเนื่องจากอากาศหนาวอากาศเย็นนะครับแต่เมื่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้มาเจอแดดที่เมืองไทย ซึ่ง ร้อนนะครับ ร้อนแล้วก็แดดแห้งแสงกล้านะครับพี่น้องนะครับเฮ็ดให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ คันจะว่าไปแล้วนะครับประสิทธิภาพเนี่ย ห่วยกับของญี่ปุ่นจะไผเป็นไผละงานนี่นะครับพี่น้องกับต้นฉบับนะครับ เพราะว่าแดดอยู่ไทยมันกล้านะครับรังสี ยู วี เข้มข้นนะครับการสังเคราะห์แสงของจุลินทรีย์กลุ่มนี้ จึงเป็นไปได้ดีได้เร็วแล้วก็เป็นได้เร็วนะครับพี่น้องแล้วก็มีความเข้มข้นสูง อ่าซึ่งก็มีหลายท่านถึงกับบอกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ เฮ็ดอยู่ไทยนี่ประสิทธิภาพดีกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเฮ็ดจากญี่ปุ่นเนื่องจากคุณภาพของแสงมันให้นั่นเองนะครับพี่น้องนะครับ นะครับเอาหลายท่านที่ถามเขามาว่าตากแดดคักๆแต่มันเป็นอะไร ซึ่งหลายท่านแสดงความคิดเห็นว่ามันตายนะครับเพราะว่ามันบ่ทนแดดว่าซั่นกะ จาก ที่ขวัญใจชาวทุ่งเฮ็ดมาก็เป็นบทพิสูจน์มาแล้วว่า บ่เคยเอาเข้าห่มจังซี่พี่น้องเนี่ย แมบแมบอยู่กลางแดดนี่นะครับนี่อยู่นี่นะครับ บ่เอาเข้าห่มจักเถื่อนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะได้ขยายต่อ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเจ้าน้อยกับหนาลงหน้าสิได้ใส่วัง อาทิตย์ก่อนนะครับ น้ำอยู่ในสาตัวนี้มันแห้งนะครับพี่น้องนะครับมันอยากลง นะครับเมื่อน้ำแห้งลงปริมาณน้ำน้อยลงปลายังมีซ้ำเก่า เฮ็ดให้น้ำมีกลิ่นเหม็นเนื่องจากการ ขับถ่ายของปลานะครับพี่น้องขับถ่ายของปลา นะครับน้ำเริ่มมีกลิ่นเหม็นน้ำเริ่มมันหยาบๆแล้วนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งได้ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้นะครับนี่ นะครับแต่ก่อนไอ้ ถังใหญ่ๆนี่มีห้าถังนะครับขวัญใจชาวทุ่งใส่ไปสองถังนะครับ สาดลงบ่อนี่นะครับพี่น้องสองถังสาดลงบ่อนี่นะครับ สาดแบบเข้มข้นเลยนะครับพี่น้อง นะครับซึ่งบ่อนี่ได้เคยใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาเทื่อนึงแหละแต่ข้าวที่เคยเฮ็ดให้ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็ สภาพน้ำดีขึ้นตอนนี้นะครับน้ำเศร้าเหม็นแล้วนะครับพี่น้อง น้ำเศร้าเหม็นนะครับ กิน กินข้าวกินเหม็นของน้ำลดลงนะครับ ลดลงแทบจะหายไปพุ่นละนะครับพี่น้อง นะครับแทบจะหายไปแล้วก็ ขวัญใจชาวทุ่งจะใส่ อี เอ็ม ซึ่งขยายจากพ่อดอสองศาสตร์ให้อีกเทื่อนึงนะครับ เป็นการปรับสภาพน้ำนะครับการแสดงว่า นอกจากจะเฮ็ดให้พืชผักเข้างามแล้วนะครับยังสามารถบำบัดน้ำเสียกับจัดการกินเหม็นได้เป็นอย่างดีและอีกอย่างหนึ่งนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้นะครับนำไปหมักกับมูลวัว นำไปหมักกับมูลสัตว์เนี่ยได้ดีเยี่ยมนะครับพี่น้องลดกลิ่นเหม็นในมูลสัตว์เฮ็ดให้มูลสัตว์ย่อยสลายได้เร็วขึ้น นะครับนะครับย่อยสลายได้เร็วเนื่องจากว่า ในการหมักมูลสัตว์มันจะมีกลิ่นเหม็นเนี่ยนะครับเกิดเหม็นเกิดแก๊ส นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่เฮ็ดให้มูลสัตว์นั้นย่อยสลายดีขึ้นเป็นเร็วขึ้นว่าเถอะ นะครับเป็นปุ๋ยดีขึ้นนะครับนั่นก็คือคุณสมบัติอันหนึ่งของเขานะครับ จะช่วยเพิ่มธาตุไนโตรเจนนะครับนั่นก็หมายถึงว่ามันสามารถตึงไนโตรเจนในอากาศได้นั่นเองอะโซโตแบคเตอร์เนาะโดโรแบคเตอร์นะครับพี่น้องนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับซึ่งหลังๆมาเนี่ยหลายท่านก็เฮ็ดเป็นแล้วเฮ็ดเก่งแล้วนะครับพี่น้องแล้วก็นำไปใส่จนได้ผลนะครับหลายท่านก็แสดงความคิดเห็นมาว่าสุดยอดเยี่ยมมันจะนี่นะครับ ช่วยเสริม ประสิทธิภาพของปุ๋ยได้เป็นอย่างดีนะครับแต่บ่แม่นว่าเอาไปใส่แทนปุ๋ย ซึ่งหลายท่านก็ยังใส่ผิดๆอยู่ไปแทนปุ๋ยก็มีเฮ็ดให้พืชบ่ค่อย งามปานใดนะครับเนื่องจากเขาบ่แม่นปุ๋ยแต่ไปเสริมการใส่ปุ๋ยให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น บ่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์เนื่องจากว่ามันไปสภาพปรับสภาพดินนั่นเองนะครับพี่น้อง แล้วก็ย่อยสลาย แร่ธาตุอินทรีย์สารต่างๆในดินให้กลายเป็นปุ๋ยให้กับพืชนะครับอ่ะนี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งว่าตากแดดอยู่แมบแมบเนี่ย จุลินทรีย์จะเป็นจังไดกะของขวัญใจชาวทุ่ง บ่เคยเข้าห่มจักเทื่ออยู่นี่ตลอดนะครับพี่น้องเนี่ย สัตว์อยู่กลางแดดนี่ตลอดนะครับก็บ่เห็นเป็นหยังอ่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพวกฝาเรานี่นะครับซึ่งเป็นพลาสติกไอ้บ่ค่อยคงทนนี่พลาสติกรีไซเคิลนี่มันผุมันกรอบไปซื่อๆส่วนพลาสติกใสบ่เป็นหยังนะครับต้องหาฝามาเปลี่ยนอยู่เรื่อยนะครับพี่น้องนะครับ อ่ะนะครับที่หลายท่านบอกว่าตากแดดแล้วมันตายขวัญใจชาวทุ่งยืนยันว่าบ่ตายนะครับพี่น้องบ่ตายนะครับ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ อ่ะลองเฮ็ดไว้ใส่พี่น้องนะครับ คุณภาพที่ดีของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับพี่น้องอย่างถ้าจะให้มีคุณภาพดีสุดนี่ก็ สามเดือนหกเดือนประมาณนี้นะครับพี่น้องใส่อยู่ในช่วงนี้จะมีคุณภาพสูงสุดนะครับหลังหกเดือนไปกับปริมาณจุลินทรีย์ก็จะลดลงเรื่อยๆตาม อาหารที่เขาอยู่ในขวดนี่แหละเนาะนะครับ นะครับที่จริงมันเริ่มใส่ได้ตั้งแต่หนึ่งเดือนเป็นต้นไปแต่ว่าถ้าจะให้ได้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพเยี่ยมๆนี่ก็คือ สามถึงหกเดือนอยู่ในช่วงนี้นั่นเองนะครับพี่น้องนะครับจะจะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ พี่น้องจะเอาไป ฉีดพ่นลงดิน ให้กับพืชผักหรือจะเอาไปหมักปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็อยู่ในช่วงนี้แหละครับสามถึงหกเดือนนี่แหละนะครับ นี่เจ้านายก็ หว่านเขาหว่านยังเขาจะหลังจากเขาเกิดแล้วก็จะได้ เอาไปฉีดพ่นนะครับ เพื่อ บำรุงรากเขาเนาะ นะครับคุณสมบัติอันนึงก็คือกระตุ้นการงอกของราก เฮ็ดให้รากฟูรากฝอยเพิ่มปริมาณรากเขานั่นเองนะครับพี่น้องนะครับ นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับอ้าวมื้อนี้ก็เลย มาบอกปันพี่ปนน้องฟังนะครับหลายท่านสงสัยว่าตากแดดโดนตายบ่ก็จากประสบการณ์มาบ่ตายนะครับพี่น้องบ่ตายนะครับ ยิ่งจะเพิ่มความเข้มข้นเนื่องจากว่ามันได้รับแสง ยู วี มาท่านนะครับหรือถ้าท่านบ่มั่นใจหอบเข้าห่มก็ ผิดกติกาบ่ก็บ่ผิดพี่น้องนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับหลังจากเขาแดงแล้วสินะครับบ่ว่าจะอยู่ห่มหรืออยู่แดดเขาก็อยู่ได้นะครับพี่น้องนะครับ เป็นจุลินทรีย์เอ่อ ที่มากประสิทธิภาพพอเถอะนะครับพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงที่นี่นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยพี่น้องเด้อครับขอใจชาวทุ่งนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ